นักสู้ผู้พิชิตตอน เทคนิคการวางออเดอร์เทรด การที่จะวางออเดอร์เทรดสู้มากหรือน้อยนั้นต้องดูที่ราคา ดูที่ทิศทาง ดูที่ความน่าจะเป็นนะครับ รวมทั้งการยอมรับความเสี่ยงว่าจะยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ย้อนถึงเซียนหุ้นในตำนานระดับโลก เจสซี่ไมค์มัว ที่มีเทคนิคการวางออเดอร์เทรดแบบสู้เต็มตัวเต็มพอร์ตทุกครั้ง เต็มเงินในวงพอร์ตทุกครั้ง ช่วงแรกๆเขาก็ประสบผลสำเร็จได้กำไรมหาศาลมากมาย แต่สุดท้ายเมื่อตลาดพังคืนลงมาทำให้เขาหมดเนื้อหมดตัว ไปแบบที่ไม่มีโอกาสที่จะหวนกลับมาได้อีก และนี่ก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับนักลงทุน ที่ชอบสู้แบบเต็มๆหรือสู้แบบสุดตัวทุกครั้ง โดยสรุปก็คือเราต้องดูราคาทิศทางและความน่าจะเป็นเป็นหลัก แล้วการป้องกันความเสี่ยงด้วย